บ้านเดี่ยวชั้นเดียวโครงสร้างแข็งแรงค่ะ และที่สำคัญนะคะก็ยังอยู่ในหมู่บ้านที่เงียบสงบด้วยนะคะ ร่มรื่นเป็นส่วนตัว อยู่อาศัยได้เลยค่ะทุกท่าน บ้านในหมู่บ้านพัทยาแลนด์แอนด์เฮาส์เนินพลับหวาน พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ พื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตารางวา กว้างมากค่ะทุกท่าน มีพื้นที่จัดสวน มีสนามหญ้านะคะ สบายๆเลยทีเดียวค่ะ แปลงนี้นะคะ ราคา สี่ล้านหกแสน บาท ค่าโอนกรณีผ่อนตรงผู้ซื้อชำระนะคะ วางดาว หกแสน บาท ผ่อนขั้นต่ำอยู่ที่เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ดอกเบี้ย หกจุดห้า ต่อปีค่ะ ระยะเวลาผ่อน สามถึงห้า ปี ปิดจบหรือยื่นแบงค์นะคะ สนใจโทรคุยสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมค่ะ โทรคุยกับผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนแนะนำข้อมูลเบื้องต้นไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ